หัวเว่ยมาพร้อมกับแท็บเล็ตรุ่นใหม่นะครับผมนั่นก็คือ MatePad Air รอบนี้ก็ได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็น 11.5 นิ้วนะครับ และตามชื่อ Air ก็คือขนาดตัวเครื่องก็จะบางแล้วก็เบาลงนั่นเองครับ แถมรอบนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ อัตราสัดส่วนหน้าจอเป็นแบบ 3:2 เพื่อให้การใช้งาน Huawei Note นะครับแล้วก็ไฟล์เอกสารอย่าง Word Excel เนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้น และแน่นอนว่านะครับ HUAWEI MatePad Air ก็รองรับ ชุดอุปกรณ์สำหรับการใช้งานนะครับ อย่าง Huawei Smart Keyboard แล้วก็ M Pencil 2.0 ครับ สบายดีทุกคนนะครับพัด droidsans นะครับผมเราอยู่กับ HUAWEI MatePad Air ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมที่รอบนี้ก็จะมีสเปคไฮไลท์นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของหน้าจอครับ Huawei Full Display 11.5 นิ้วนะครับ Refresh Rate 144 Hz การแสดงสีสันนะครับสมจริงด้วยมาตรฐาน P3 รองรับการใช้งานร่วมกับ Huawei Smart Keyboard นะครับมี Screen Key ไทยมาเรียบร้อย แล้วก็ M Pencil Generation ที่ 2 มี Huawei Note ให้ใช้งานเพื่อจดบันทึกทุกสิ่งอย่างนะครับ หรือจะเป็นการวาดภาพหรือ crop ตัดแปะนะครับ ก็สามารถ access ได้ง่ายๆ ผ่านตัว Shortcut เสร็จแล้วจะ Copy แปะหรือว่าลากบาร์นะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งหมดบน Harmony OS แต่ก่อนจะไปที่อุปกรณ์เสริมแล้วก็รูปแบบการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดู HUAWEI MatePad Air กันก่อนดีกว่าว่าการที่ Huawei เปิดซีรีส์ใหม่ออกมาบนสายแท็บเล็ตนั้นนะครับ เจ้า MatePad Air มีอะไรที่แปลกแตกต่างและเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือตัวของ MatePad Air นะครับ รอบนี้เราได้หน้าจอใหญ่ 11.5 นิ้วนะครับผมบนขนาดตัวเครื่องที่ slim แล้วก็บางลงนะครับ โดยมีในส่วนของการปรับอัตราส่วนหน้าจอเป็นแบบ 3:2 นะครับ ซึ่งสัดส่วนจอแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับพิสูจน์มาแล้วว่าเหมาะสำหรับการใช้ทำงานเป็นหลักนะครับ เพราะเป็นสัดส่วนจอที่ใช้งานนะครับกับพวกบรรดาแล็ปท็อปต่างๆ อย่างตัว MateBook X Pro หรือว่าตัวหน้าจออย่าง Huawei MateView และก็จริงฝั่งของพวก PC Laptop เองก็เลือกใช้สัดส่วนหน้าจอแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ หลักๆ คือเรื่องของการเปิดพวกไฟล์เอกสารต่างๆครับ พวก Word หรือว่าพวก Excel นะครับ มันจะมีพื้นที่เหมาะสมในการแสดงสัดส่วนของหน้ากระดาษนะครับ หรือว่าส่วนของชีตเอกสารเนี่ยได้เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไปมากกว่าอัตราส่วนที่มันแบนและก็ยาวอย่าง 16:9 รวมถึงการใช้งานนะครับ อ่านพวกอีบุ๊กหรือว่าพวกมังงะ พวกการ์ตูนเว็บตูนพวกนี้นะครับ ก็เป็นสัดส่วนที่ลงตัวมากกว่า โดยในส่วนของวัสดุงานประกอบครับมันก็ต้องบอกว่าทำได้ตามมาตรฐานของหัวเว่ยนะครับ เรียกว่าความเนียบนะครับของส่วนรอยต่อต่างๆ นั้นโอ้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะลูบบริเวณส่วนไหนของตัวเครื่องนะครับ รอยต่อกระจกอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้มีจุดไหนที่รู้สึกว่าจับไปแล้วรู้สึกว่ามันคม หรือว่ามีอะไรมาบาดมือเลย แม้แต่ตัวของกระจกโมดูลกล้องนะครับ อันนี้ก็มีการเก็บคมเรียบร้อยด้วยเหมือนกันนะครับ เรียกว่างานเนียบมากๆ ส่วนตัวเครื่องนะครับผมที่บอกว่าบางลงในบางเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 11.4 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 518 กรัมเท่านั้น หากจะลองเทียบกับบรรดาแท็บเล็ตในตลาดนะครับเราอาจจะพอเห็นน้ำหนักที่ประมาณนี้แหละ 500 กรัมพอมีอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดมาลองเทียบสเปคอื่นเพิ่มเติม อย่างส่วนหน้าจอที่ใหญ่เป็น 11.5 นิ้ว กับแบตเตอรี่ที่ความจุมากถึง 8,300 มิลลิแอมป์ครับ ณ ตอนนี้ก็มีแค่ MatePad Air รุ่นเดียวครับที่สามารถทำได้ แถมยังกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับ สมดุลมากๆ และในการถือมือเดียวเองก็ยังรู้สึกว่ายังพอถือใช้งานได้อยู่ อีกจุดหนึ่งที่ชอบคือบริเวณฝาหลังครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็มีการเคลือบสารและใช้วัสดุที่เกิดรอยนิ้วมือได้ยากด้วยนะครับ อาจจะพอเห็นมีคราบมันอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ได้มีลักษณะของเป็นคราบที่เห็นเป็นรอยนิ้วมือชัดเจน และก็ยังสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ส่วนตัวหน้าจอ Full Display ขนาด 11.5 นิ้วนะครับ อันนี้ก็มีการออกแบบให้ส่วนของขอบหน้าจอนั้น Symmetric หรือว่ามีความบางความหนาเท่ากันทั้ง 4 ด้านนะครับผมทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถือแนวนอน หรือว่าแนวตั้งนะครับ ก็ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างว่าเฮ้ยมันมีส่วนที่มันหนาหรือบางเกินไปของขอบจออยู่ เพราะมัน balance กันทั้งหมดเลย โดยมีตำแหน่งของตัวกล้องหน้านะครับผมสำหรับการใช้งาน อาจจะเป็นกล้องเซลฟี่หรือวิดีโอคอลนะครับอยู่ตรงกึ่งกลางสำหรับการถือในแนวนอน หรือว่าการตั้งใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทคีย์บอร์ดนั่นเองครับ เรียกว่าเหมาะสำหรับการใช้ประชุมออนไลน์พวกนี้ด้วย แล้วก็ออกแบบมาเพื่อการใช้งานแนวนอนเป็นหลัก โดยมีอัตรา refresh rate นะครับสูงสุดอยู่ที่ 144 Hz นะครับผมรองรับการปรับแบบ dynamic นั่นก็คือตัวหน้าจอเองจะมีการปรับอัตรา refresh rate โดยอัตโนมัตินะครับผมถ้าเกิดมีการใช้งานพวกเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าเปิดอ่านพวก e-book ก็ปรับลดอัตรา refresh rate ลงมาครับอาจจะประมาณ 30 Hz หรือถ้าเกิดมีการเล่นเกมครับก็อาจจะมีการขยับอัตรา refresh rate ขึ้นมาที่ 60 Hz หรือ 144 Hz โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ส่วนการแสดงสีสันบนหน้าจอครับอันนี้ก็ครบสเปกตรัมของ DCI P3 นะครับเรียกว่าเป็นสีสันแบบเดียวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์เลย หรือถ้าเกิดเราต้องการใช้งานในโหมดของการอ่านพวก e-book นะครับต้องมีการจ้องจอเป็นเวลานานเนี่ยก็สามารถเลือกสลับมาใช้โหมดถนอมสายตานะครับหรือว่าโหมด e-book reader ได้ ซึ่งทั้ง2โหมดนี้นะครับมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งครับในโหมดของการถนอมสายตาเนี่ยก็จะมีการใส่พวกฟิลเตอร์ครับสีเหลืองเข้ามาลดแสงสีฟ้านะครับดูแลสบายตามากขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นโหมด e-book reader เนี่ยอันนี้มันจะรู้สึกว่าเหลืองกว่าเข้มกว่า แล้วก็ดูแดงกว่านิดหน่อยนะครับเรียกว่าให้ feeling ความรู้สึกของตัวหน้าจอเนี่ยใกล้เคียงกับกระดาษมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในโหมดนี้นะครับยังสามารถเลือกให้เป็นการแสดงแบบ monochrome เป็นลักษณะขาวดำเหมือนกับหน้ากระดาษได้ด้วยครับ ส่วนตัวระบบของ HUAWEI MatePad Air รุ่นนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับ Harmony OS นะครับผมเป็นเวอร์ชัน 3.1 นะครับแล้วก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันใช้งานแอปพลิเคชัน Android ได้ตามปกตินะครับ โดยจะมีการติดตั้งผ่านตัวของ App Gallery ของ Huawei นะครับ แน่นอนว่าจะไม่รองรับเรื่องของ Google Mobile Service ไม่สามารถใช้งานตัว Play Store ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วในฝั่งของตัวแท็บเล็ตเองเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใช้งานหลักๆ ในเรื่องของพวกไฟล์เอกสารทำพวก Word PowerPoint Excel อะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งแอปพลิเคชันของทางฝั่ง Microsoft นะครับ พวก Microsoft Office เนี่ย สามารถติดตั้งใช้งานบน MatePad Air ได้ตามปกตินะครับผม หรือเราจะเลือกใช้งานส่วนตัว WPS Office ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานพวกไฟล์ Word Excel PowerPoint ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวแอปพลิเคชันก็จะรองรับนะครับการ drag and drop นะครับข้ามไปมาไม่ว่าจะเป็นการลากพวกไฟล์ภาพหรือตัวอักษรนะครับ อย่างข้ามจาก Word ไป PowerPoint นะครับสำหรับการ Copy พวกไฟล์ต่างๆ เพื่อไปทำ Presentation หรือจะเป็นการเลือกแคปหน้าจอหรือตัดแปะพวกไฟล์รูปภาพมาใช้งานก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งนี้ก็จะมีตัวช่วยอย่างตัวของ M-Pencil Gen 2 ครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ติดมาเครื่องอย่าง Huawei Note ครับก็เป็นแอปหลักสำหรับใช้ในการจดบันทึกทุกสิ่งอย่างนะครับ อาจจะใช้ตัวของ M-Pencil ในการวาดภาพก็ได้ หรือว่าจดด้วยลายมือให้แปลงเป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ Copy ไปวางแปะที่อื่นนะครับผมรวมถึงตัวของ M-Pencil Gen 2 เองนะครับก็ยังสามารถใช้เขียนนะครับ เปลี่ยนหัวปากกา แล้วก็สามารถสลับด้านขึ้นมาเพื่อใช้ด้านท้ายเป็นยางลบในการลบข้อความต่างๆ ที่เราจดไปได้ด้วย หรือถ้าเกิดต้องการวาดพวกไดอะแกรมต่างๆนะครับ ก็เลือกใช้ tool นะครับในการที่จะแปลงลายมือเราให้กลายเป็นรูปทรงต่างๆ แบบเรขาคณิตได้ง่ายๆด้วยครับอย่างวาดวงกลมนะครับนี่สามเหลี่ยมจึ๊บแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยม ลูกศร นะ ส่วนใครที่ต้องมีการใช้งานเรื่องของคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์แบบจริงจังครับก็ยังมีตัวของ Huawei Smart Keyboard ครับผมที่เราสามารถจะนำมาเชื่อมต่อกับตัวของ MatePad Air ได้นะครับผมโดยเราสามารถจะประกบเข้าไปกับตัวเคสแบบนี้นะครับ และในการใช้งานแบบตั้งโต๊ะนะครับ ก็แค่เปิดออกมาแล้วก็เลื่อนตัวแท็บเล็ตมา snap on กับตัวของ pin ตรงนี้นะครับ เพื่อได้องศาในการมองหน้าจอและการพิมพ์ที่สะดวกมากขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นครับตัวของ Smart Keyboard ก็สกรีนฟอนต์ไทยมาเรียบร้อยนะครับ สามารถสลับเปลี่ยนภาษาไปมาระหว่างไทยอังกฤษได้ แล้วก็สามารถใช้พิมพ์งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นว่าตัวของ Smart Keyboard เนี่ยมันจะขาดส่วนของตัว Trackpad ไปนะครับ อันนี้ก็อาจต้องใช้เรื่องของนิ้วในการจิ้มไปที่หน้าจอในการเลื่อน cursor หรือว่าสลับเปลี่ยนไปมาระหว่างแอปพลิเคชันแทนครับ แต่ก็ยังสามารถจะเลือกใช้พวก shortcut นะครับที่ทำงานเหมือนกับ shortcut บน PC Windows อะไรพวกนี้เลย คือพวก Ctrl C Ctrl V นะครับ Copy and Paste Copy วางอะไรพวกนี้ก็ยังสามารถใช้คีย์ลัดได้แบบเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำพวกคีย์ลัดนะครับ combo ได้แล้วก็จะใช้งานตัวของ MatePad Air ได้สะดวกมากขึ้นเวลาใช้งานร่วมกับคีย์บอร์ดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคีย์บอร์ดนะครับ มันเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานระหว่างตัว MatePad Air กับชุดคีย์บอร์ดได้แบบนี้ครับ เพราะถ้าเกิดดูจากรูปทรงนี้นะครับ อันนี้คือ Laptop Form ครับเป็นเหมือนกับโน้ตบุ๊กปกติครับ อีกรูปแบบหนึ่งคือ Split Form ครับ สามารถจะแยกออกมาได้เลยนะครับ แยกตัวเครื่องออกมา พร้อมกับขาตั้งแบบนี้นะครับ ไปวางไว้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดนะครับพิมพ์ได้ และอีกโหมดหนึ่งคือ Studio Form นะครับผมเราสามารถจะเลื่อนส่วนของตัว ขาตั้งนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ววางบนโต๊ะ ก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนกับเป็น drawing board นะครับ ใช้งานร่วมกับตัวของ Huawei M-Pencil Gen 2 ในการจะวาดภาพหรือว่าร่างกราฟิกต่างๆ ในส่วนของการใช้งานและก็การเชื่อมต่อนะครับ MatePad Air ตัวนี้ยังรองรับนะครับการใส่ซิม เชื่อมต่อ 4G ได้ด้วยครับทำให้เราสามารถใช้งาน MatePad Air ได้ในทุกที่ครับผมไม่ต้องกังวลว่าจะมี Wi-Fi ใช้งานไหม เพราะว่าสามารถใช้ซิมในการเชื่อมต่อ เปิดไฟล์ต่างๆ หรือว่าโหลดข้อมูลจากคลาวด์ได้นั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ MatePad Air ตัวนี้นะครับรองรับการใช้งานเป็นโทรศัพท์ด้วยครับมีแอป Phone ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ซิมแล้วก็สามารถใช้งานในการโทรออกรับสายจากแท็บเล็ตเครื่องนี้ได้เลย แต่ด้วยความที่ตัวเครื่องไม่ได้มีส่วนของตัว earpiece นะครับในการที่จะแนบหูฟังเสียงคุยอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาโทรผ่านตัวแท็บเล็ตเนี่ย ถ้าไม่ได้มีการเชื่อมต่อพวกชุดหูฟังหรือว่าบลูทูธเอาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นการคุยผ่าน speakerphone นะครับ ซึ่งในส่วนของชุดหูฟังนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ผ่านตัวพอร์ต USB Type C นะครับผม หรือไม่ก็เลือกใช้เป็นหูฟังบลูทูธไป เพราะว่าตัวเครื่องไม่ได้มีช่องหูฟัง 3.5 มาให้ แน่นอนว่านอกจากการใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้แล้วนะครับผมเรื่องของการประชุมออนไลน์ meeting ต่างๆ หรือแม้แต่วิดีโอคอลนะครับก็สามารถทำงานได้สบายๆครับ เพราะว่าตัวนี้ก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ให้เราสามารถใช้วิดีโอคอลได้ หรือว่าใช้ประชุม meeting ออนไลน์ก็ได้ด้วย ซึ่งข้อดีอีกอย่างคือตัว MatePad Air นะครับมีไมโครโฟนให้ถึง 4 ตัวนะครับในการกรองเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วก็จับเฉพาะเสียงเราในการพูดคุยวิดีโอคอลหรือว่าประชุมนะครับ และตัวกล้องหน้า8ล้านพิกเซลเนี่ยก็เป็น ultra wide ด้วยนะครับทำให้สามารถเก็บภาพมุมกว้างได้ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาประชุมมาแล้วนะครับ บางรุ่นที่เป็นกล้องแบบแคบๆหน่อย เปิดมาปุ๊บเห็นแต่หน้าเราครับ การที่มีกล้องมุมกว้างมาช่วยเหลือก็เพื่อให้สามารถจะนั่งประชุมใกล้ๆหน้าจอได้ จะได้มองสไลด์ได้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นภาพที่กว้างกว่า คือเห็นตัวเราและก็ฉากด้านหลังครับ ไม่ได้มีแค่ใบหน้าของเราอยู่เต็มหน้าจอ นอกจากไมโครโฟน 4 ตัวที่มาช่วยเรื่องของการประชุมและการพูดคุยแล้วนะครับผม ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับลำโพงเสียงกระหึ่มถึง 4 ตัวนะครับ ที่มาพร้อมกับระบบเสียง Hisense นะครับ 8.0 ปรับจูนทั้งมิติของการฟังเพลงดูหนังครับให้เหมาะสม แล้วจริงๆแล้วตัวระบบ Hisense ครับยังช่วยในเรื่องของการกรองเสียงรบกวนต่างๆ ในระหว่างที่ใช้งานชุดไมโครโฟนด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของกล้องหน้าและกล้องหลังของ MatePad Air นะครับผมตัวนี้กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลพร้อมกับ auto focus นะครับ โดยรวมภาพที่ถ่ายมานะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีในระดับของพวกบรรดาแท็บเล็ตด้วยกันนะครับผม ส่วนเรื่องของการเล่นเกม อันนี้จริงๆก็สามารถเล่นได้นะครับ ด้วยความที่ทางฝั่งของ Huawei ก็เลือกใช้ชิปอย่าง Snapdragon 888 นะครับผม เพราะตัวชิปเองนะครับแม้ว่าจะดูเก่าไปนิดนึง แต่ว่ามันยังถือว่าเป็นชิปในตระกูลท็อปของ Snapdragon 8 Series อยู่ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมเปิดกราฟิกสูง เปิดพวก frame rate สูงเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้สบายๆเหมือนกัน ถ้าจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า MatePad Air ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าในฝั่งของข้อเสียเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของผู้ที่ใช้งานในฝั่ง Android ครับอาจจะมองว่าเฮ้ยการขาดหายไปของ GMS นั้น อาจทำให้การติดตั้งแอปพลิเคชัน หรือว่าใช้งานพวกแอปจาก Google ไม่สะดวกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังมีช่องทางให้เราสามารถใช้งานนะครับ ผ่านระบบพวก Quick App หรือบรรดาอย่างพวก Google Map หรือว่าแอปพลิเคชันจากทาง Google นะครับ อันนี้ก็สามารถติดตั้งจากตัวของ Huawei App Gallery ได้ โดยจะเป็นการทำงานผ่านระบบของ Gbox นะครับ ให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์จากฝั่ง Google ได้นะครับ ซึ่งแอปที่ทำงานผ่านตัว Gbox นะครับ ก็จะมีโลโก้สีเทานะครับ อยู่บริเวณขวาล่างของแอปพลิเคชันที่โหลดจากตัวของ App Gallery อีกจุดหนึ่งนะครับที่เจอปัญหาในการใช้งานอยู่ประมาณหนึ่งก็คือตัวของ Smart Keyboard ที่ทำงานร่วมกับตัวของ MatePad Air นี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีการเชื่อมต่อเอาไว้แล้วและอยู่ในระยะการทำการนะครับ บางครั้งอยากจะพิมพ์บนหน้าจอผ่านตัว Virtual Keyboard นะครับ ก็กลายเป็นว่ามันไม่เด้งตัวของคีย์บอร์ดขึ้นมา บางคนอาจจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราไม่ทำการตั้งค่านะครับ อันนี้เราสามารถจะเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลือก System Update แล้วเข้าไปที่ Language Input แล้วไปเลือกที่ Physical Keyboard แล้วเปิดที่ Show Virtual Keyboard หลังจากนั้นให้ลอง test พิมพ์ค้นหาที่หน้าเว็บนะครับ โดยทำตามในแบบคลิป demo ได้เลย ส่วนข้อดีหรือจุดที่ประทับใจครับก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่เรื่องของดีไซน์การออกแบบวัสดุนะครับถือว่าดีเลย และก็ยังมีเรื่องของสเปคที่จัดเต็มเหมือนกันนะครับ ให้ชิปตัวแรงมาด้วย ซอฟต์แวร์โดยรวมก็ทำงานได้ลื่นไหลนะครับ วัสดุงานประกอบดีมากๆ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ชุดสมาร์ทคีย์บอร์ดเลยด้วย เทียบกับแท็บเล็ตที่มีไซส์เดียวกันแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าได้แบตมาเยอะกว่าชาวบ้านเขา ส่วนมากจะประมาณ 7,000 มิลลิแอมป์แต่ว่า MatePad Air เนี่ยให้มาถึง 8,300 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว แถมมาพร้อมกับชาร์จไวถึง 40 วัตต์ด้วยนะครับ Huawei MatePad Air นะครับ เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าที่ราคา 22,990 บาท โดยที่ราคานี้นะครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าได้ทั้ง Huawei Smart Keyboard Huawei M Pencil Gen 2 และยังได้ Bluetooth Mouse พร้อมกับตัว Huawei FreeBuds Pro 2 หูฟัง Hi-Res ตัดเสียงรบกวนอย่างเทพนะครับ ไปใช้งานร่วมกันอีก แถมยังได้ WeTV VIP ฟรีอีก 3 เดือนครับ เรียกว่ามูลค่าของแถมแทบจะเท่าราคาเครื่องแล้วครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ผมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมพัฒน์และเราทีม droidsans ลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ